เรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน ผ่านโครงงานอาชีพ ที่บูรณาการทั้งทักษะวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต หนึ่งในโครงงานที่น่าภูมิใจคือ ยาดมสมุนไพรจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลงานของชุมนุมหนูน้อย diy ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร และครูผู้มุ่งมั่น เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง เรียนรู้จริง และต่อยอดสู่ทักษะในชีวิตจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาริฟ้าหมันอาดัมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หากจะพูดถึงการส่งเสริมและสนับสนุนโครงการอาชีพ โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเหล่านี้อย่างที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Learn to Earn และนโยบาย สิบ อ ของนางกอบขวัญแดงบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง นั่นคืออเก้าอาชีพพื้นฐาน ซึ่งโดยการส่งเสริมและสนับสนุนเนี่ยเราจัดทั้งในรูปแบบของโครงการและรูปแบบของชุมนุม เพื่อที่จะส่งเสริมนักเรียนและสนับสนุนให้คุณครูได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนดำเนินการในรูปแบบของชุมนุมนะคะในด้านของชุมนุมเนี่ยจะมีชุมนุมขนมอารมณ์ดี ซึ่งเราได้จะทำขนมได้อย่างหลากหลายนะคะ แล้วก็ชุมนุมทุ่งลุงคาเฟ่บายเด็กวัดนะคะ ก็จะเป็นชุมนุมที่เราได้จัดทำในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ที่มีทั้งน้ำสมุนไพรและน้ำชงอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมียัง พี อาร์ ค่ะ ยัง พี อาร์ ก็คือการที่ให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะใช้ในการขายการตลาดนะคะ และสุดท้ายก็คือในเรื่องในชุมนุม diy ค่ะ เอ่อ diy เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเอ่อมี signature ของเขาอะนะคะ signature ของเขาก็คือยาดม ซึ่งจะเป็นของขวัญของฝากที่หลายๆคนนะคะได้สั่งซื้อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชนในพื้นที่นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทุกโครงการและทุกกิจกรรมนะคะ และทุกชุมนุมล้วนได้รับการสนับสนุนทั้งเวลางบประมาณ และการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งของครูและของนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิตยาทองขาวบัว ครูโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดิฉันขอเล่าแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในโครงงานอาชีพ หัวข้อเรียนดีมีความสุข สร้างเส้นทางสู่อาชีพ ซึ่งโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้จัดกิจกรรมในรูปแบบของการทำยาดมสมุนไพรบูรณาการในวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาการงานอาชีพ กิจกรรมนี้เราได้ออกแบบให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง โดยเริ่มจากการศึกษาคุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆ ซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น เราได้บูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้วิทยาศาสตร์ในการศึกษาสมบัติและปฏิกิริยาเบื้องต้น ส่วนการงานอาชีพ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการผลิต ออกแบบฉลาก และการนำเสนอผลงานเชิงอาชีพ เราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ฝึกคิด วางแผน ลงมือทำ และสรุปผลร่วมกันค่ะ
ทำความเคารพ
ดีครับคุณครูครับ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราเนี่ยจะทำผลิตภัณฑ์ยาดมกันนะคะยาดมสมุนไพรของโรงเรียนวัดทุ่งลุงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดู วัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เกดจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคือขวดนะคะ อันที่สองมี พิมเสนการาบูน น้ำมันยูคาลิปตัสเมนทอนถูกต้องไหมคะอ่าแล้วก็เราก็หมักเอาไว้ถูกต้องไหมคะอ่าเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ อ่าวันนี้เราจะ
ใช่ค่ะ
ต้องเปิดลูกกิ๊บออก
เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่สมุนไพร
ก่อนเนาะ
ในการวัดผลเราใช้ทั้งการสังเกตพฤติกรรม การประเมินชิ้นงาน การสะท้อนผล และแบบทดสอบ เพื่อให้ครอบคลุมทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เด็กๆ ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สามารถนำมาต่อยอด สู่การสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
หนูรู้สึกสนุกที่ได้ลงมือทำยาดมสมุนไพรได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตอนที่ครูบอกว่าบริษัทสีตังจะมาสั่งยาดมของพวกเรา เราดีใจมากๆเลยครับ
หนูรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่หนูได้ทำผลิตภัณฑ์นี้ และหนูก็อยากเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะเพราะหนูอาจจะทำขายขึ้นมาจริงๆก็ได้ค่ะ
รู้สึกมีความสุขสิ่งที่หนูไม่เคยทำได้ทำกับเพื่อนๆทุกคน มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้รู้เรื่องความสอนของคุณครูทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ผลงานของนักเรียนไม่เพียงแต่ใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีบริษัทในชุมชนสั่งซื้อ เพื่อใช้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพนักงาน นี่คืออีกก้าวเล็กๆ ของการเรียนรู้ที่สามารถเชื่อมโยงสู่โลกของอาชีพจริง